รู้ไหมมะเร็งกลัวสิ่งนี้ และสำหรับวันนี้นะคะ พี่ขวดก็นำสูตรที่สามารถยับยั้งเชื้อมะเร็งมาฝากกันค่ะ ด้วยสูตรน้ำคลอโรฟิลล์สูตรนี้นะคะสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมก็ง่ายมากๆ จะมีเพียงแค่ใบย่านาง แล้วก็ใบเตยเท่านั้นเองค่ะ ก็ให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใบย่านางเนี่ยสรรพคุณเยอะมากๆเลยนะคะ เขาจะมีฤทธิ์เย็นแล้วก็ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดลดความดันโลหิตได้ด้วยถอนพิษไข้ได้ด้วยนะคะ ใบเตยก็เช่นเดียวกันค่ะสำหรับใบเตยนะคะ ก็จะช่วยควบคุมความดัน ควบคุมเบาหวาน ควบคุมน้ำตาลในเลือดได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากเราก็จะต้มน้ำใบเตยเตรียมก่อนนะคะ จะใช้น้ำอยู่ที่ 500 ml ค่ะ และสำหรับวันนี้เราก็จะใช้ใบเตยทั้งหมด 5 ใบ ก่อนที่เราจะนำลงต้ม ก็ให้หยีๆเขานิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะต้มให้เขาออกสีออกกลิ่นประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ระหว่างรอน้ำใบเตยเดือดนะคะ เราก็นำใบย่านางลงปั่นได้เลยค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ จะได้ปั่นง่ายค่ะ สูตรนี้ก็จะได้เป็นน้ำคลอโรฟิลล์ออกมานั่นเองค่ะ พอดูว่าละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำน้ำใบย่านางมากรองออกค่ะ แล้วเราก็จะนำใบย่านางมากรองเอาแต่น้ำเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้น้ำคลอโรฟิลล์แล้วค่ะ เป็นน้ำประโยชน์มากๆ สรรพคุณเยอะสุดๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็ให้เรากดน้ำออกมาให้หมดค่ะ ส่วนกากตรงนี้เราก็ทิ้งไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำใบเตยด้วยไฟกลางนะคะ มาประมาณ 15 นาทีแล้วค่ะ ก็จะได้น้ำใบเตยที่ออกสีเขียวอ่อนๆ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมแบบนี้เลยนะคะ ก็เตรียมปิดไฟแล้วก็ช้อนเอาใบเตยขึ้นทิ้งได้เลยค่ะ สำหรับวิธีการดื่มนะคะ เราก็จะใช้น้ำคลอโรฟิลล์ตัวนี้นะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เทใส่แก้วได้เลย ส่วนน้ำคลอโรฟิลล์ที่เหลือตัวนี้เราสามารถแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้ 3-5 วันนะคะ เสร็จแล้วให้เรานำน้ำใบเตยที่เราต้มไว้เทลงได้เลยค่ะ ก็เทให้เต็มแก้วได้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้ใครจะดื่มเป็นอุ่นๆก็ได้นะ นี่ค่ะ สูตรนี้สามารถยับยั้งเชื้อมะเร็งหรือว่าป้องกันมะเร็งได้ รวมถึงใครที่มีอาการเบาหวานความดันก็ดื่มน้ำสมุนไพรสูตรนี้ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้มีอาการเบาหวาน เราก็สามารถเติมน้ำผึ้งเพื่อเพิ่มความอร่อยลงไปได้ค่ะ ตรงนี้นี่ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สูตรนี้สามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยนะคะ ใครที่ชอบทานเย็นๆก็สามารถที่จะใส่น้ำแข็งลงไปได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับน้ำคลอโรฟิลล์ซึ่งมีฤทธิ์เย็นสามารถดื่มเพื่อช่วยป้องกันยับยั้งเซลล์มะเร็งได้แล้วก็ยังช่วยในเรื่องเบาหวานความดันได้ด้วยค่ะลองทำกันดูนะคะ